สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัขณา ลัดเหลา ครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้จะมารายงานการสอนออนไลน์ในสัปดาห์ที่ 15 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 ตุลาคม พศ 2564 ต่อผู้บริหารและผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลประภาวรินทร์ดังนี้ค่ะ วิชาภาษาไทย สอนเรื่องคำที่มีตัวการันต์ โดยรับชมคลิปคำที่มีพยัญชนะตัวเดียว และพยัญชนะสองตัว ทำใบงานและแต่งประโยค วิชาคณิตศาสตร์ สอนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักพร้อมทำแบบฝึกหัดหน้า 161 ถึง 167 พร้อมใบงาน วิชาภาษาอังกฤษ
This is a cat.
สอนเรื่อง yes or no question และทดสอบตอบคำถามในคาบโฮมรูม
No ถูกต้องค่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์ สอนเรื่องแหล่งกำเนิดแสง พร้อมทำใบงาน วิชานาฏศิลป์ สอนเรื่องนาฏยศัพท์เบื้องต้น พร้อมฝึกปฏิบัติและทดสอบในคาบโฮมรูม วิชาคอมพิวเตอร์ สอนเรื่องการฝึกเขียนโปรแกรมเบื้องต้น โดยการเล่นเกมและทำใบงาน วิชาสุขศึกษา สอนเรื่องการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงวัยพร้อมทำใบงาน สำหรับสัปดาห์นี้ครูแอนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ